สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม เอ็มประพลคำโม Product Specialist ของบริษัท ฟอร์ด เตชะอัมพร ราชบุรีสาขาบางแพครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบ Adaptive Cruise Control หรือระบบ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับ ที่ถามกันเข้ามาว่าใช้งานยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบและทดลองใช้ระบบนี้กันครับ แต่ที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ ช่อง Ford เตชะอัมพรนะครับ ราชบุรีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้มาขึ้นมาอยู่บนรถ Everest Titanium Plus แล้วนะครับ มาดูกันครับว่าวิธีการตั้งค่านะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control ตั้งอย่างไรนะครับ เราสามารถกดฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ Can Off แล้วก็มีรูปรถกับรูปไมล์ตรงนี้ได้เลยนะครับหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิดระบบนะครับ เราสามารถตั้งระยะห่างได้ขณะรถจอดเลยนะครับ ก็คือระยะแรกสมมุติว่าเราขับด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อย นะครับ ระยะห่างแรกตามคันหน้าก็จะประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ระยะละประมาณ สิบ เมตรนั่นเองครับ และผมแนะนำนะครับ เราตั้งระยะแรกครับ ผมว่าปลอดภัยที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นช่วงระยะห่างที่พอดี ไม่มีรถแทรกเข้ามานะครับ ขณะเราขับขี่ และ ตรงนี้นะครับเป็นคำว่า reset กับ set นะครับ บวกกับลบนะครับ อันนี้ก็เราต้องมีการทำความเร็วนะครับ สามสิบ ขึ้นไป เราจะสามารถตั้งได้นะครับ สมมุติว่าเราขับไปที่ สามสิบ เราก็กดเซตนะครับ ถ้าเรากด หนึ่ง ครั้งความเร็วจะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรากดแช่ไว้ก็ความเร็วจะเพิ่มทีละ สิบ นั่นเอง สมมุติว่าเราตั้งความเร็วไว้ที่สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เราก็สามารถขับได้ความเร็วที่เรากำหนดเลย แต่ถ้ารถเราสามารถตรวจจับได้นะครับ ว่าคันหน้าขับช้ากว่าที่เราตั้งความเร็วไว้ รถเราก็จะมีการเบรกแล้วก็ชะลอความเร็วลงมาให้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปสาธิตให้ดูกันนะครับ ตามมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะมาทดลองนะครับใช้ระบบแล้ววิ่งให้ดูจริงๆนะครับ อ่า นี่ครับผมเริ่มกดเปิดระบบนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ระยะห่างระดับแรก อ่ะ แล้วตอนนี้ผมจะมากดเซตบวกหรือเซตลบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เรากดแล้วนะครับ เริ่มกดแล้ว แล้วตอนนี้ยกเท้าออกจากคันเร่งกับเบรกแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะตั้งไว้ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย อ่ะ ตอนนี้ครับ หนึ่งร้อย นะครับ รถก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และถ้ามันสามารถตรวจจับได้ว่ามีวัตถุหรือรถอยู่ข้างหน้า มันก็จะชะลอลงให้เรานะครับ อ่ะ ตอนนี้ครับมันเริ่มตรวจจับได้แล้วนะครับ ว่ามีรถคันข้างหน้าอยู่ ความเร็วจะลดลงมานะครับ อ่ะ นี่ อยู่ที่นี้เลยครับ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย อ่ะ อันนี้ และต่อมานะครับ เราจะมาดูกันว่าถ้าเราตั้งระยะห่างมากกว่าเดิมครับ เป็นระยะที่สองครับ รถจะ มีการเบรกลงหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ ผมจะกดหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ นี่ครับ ระยะห่างนะครับที่สองครับ รถก็จะค่อยๆชะลอลง แล้วก็มีการทิ้งระยะห่างมากกว่าเดิมครับ หรือว่าเราลองกลับไปที่ระยะแรกนะครับ ว่า มีการแบบใกล้กว่าเดิมไหม ตอนนี้นะครับระยะแรกนะครับ ก็มี ความใกล้กว่าเดิมนะครับ หรือกรณีนะครับเราอยากจะ เอ้ย ตามคันหน้าไปแล้ว เราอยากจะ ออกจากเลนเพื่อแซงได้ไหมนะครับ เราก็ตบไฟเลี้ยวออกนะครับ แล้วก็ออกมาอีกเลนหนึ่งก็สามารถแซงได้เช่นกันนะครับ และประโยชน์นะครับสำหรับฟังก์ชันหรือระบบนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ เราจะ สามารถพักเท้าได้ในกรณีขับไกลๆนะครับ แล้วก็เรื่องอำนวยความสะดวกสบายนะครับ กรณีไปไหนไกลๆ และที่สำคัญระบบนี้ใช้ ที่ดีที่สุดผมก็ว่าน่าจะเป็นแบบกรณีไปต่างจังหวัดไกลๆทางยาวๆ หรือว่า ถนนที่สังเกตได้ว่า มีการใช้เบรกน้อยนะครับ อันนี้ ก็จะทำขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมนั่นแหละครับ แล้วระบบนี้นะครับก็จะ สามารถตัดการทำงานนะครับ กรณีที่เราเราเหยียบเบรก หรือว่าเราเหยียบคันเร่งนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าระบบจะตัดการทำงานทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งให้ดูก็ได้นะครับ อ่าผมเหยียบคันเร่งนะครับ ระบบตัดการทำงานทันทีนะครับ หรือว่าเหยียบเบรกนะครับ อ่ะ ก็จะตัดการทำงานครับ สีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ หรือว่าเราอยากจะกลับมาใช้ระบบนะครับ เราเพียงกดแค่คำว่า reset นะครับ ระบบก็จะเริ่มกลับมาทำงานแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นสีเขียวแบบนี้ คือระบบ ทำงานอยู่นั่นเองครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือว่าได้รับความรู้อะไรก็นำไปใช้กันดูได้เลยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน หรืออยากให้รีวิว ฟังก์ชันไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเอ็มประพลคำโมนะครับ ยินดีทำคลิปให้ดูและตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาติดตามกันครับว่าคลิปต่อๆไปผมจะ มาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ